กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในชัดทุกประเด็นนะครับแน่นอนว่าเมื่อเกิดปัญหาฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับหน่วยงานที่จะต้องดูแลรับผิดชอบนะครับก็ไม่พ้นสำนักระบายน้ำนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสำนักงานเขตด้วยนะครับต้องประสานข้อมูลกันนะครับวันนี้นะครับชั่วโมงนี้เบรกนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องราวของการเตรียมรับมือน้ำฝนที่จะตกลงมาเกินที่กำหนดนะครับอย่างเช่นที่ดร.รอยนได้บอกไปช่วงตุลาคมพฤศจิกายนในช่วงนี้จะมีปรากฏการณ์ลานินญาเข้ามาทำให้มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงปริมาณน้ำที่อาจจะเกินเกณฑ์ด้วยนะครับวันนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับเราจะไปพูดคุยกันนะครับหน่วยเบสนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือวันนี้ตัวแทนพูดคุยนะครับผู้อำนวยการกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานครนะครับคุณเจนวราหะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับได้ยินชัดเจนนะครับ
ได้ยินชัดเจนครับผม
ครับขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราวันนี้ ที่ดร.รอยนบอกก่อนหน้านี้นะครับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกลงมาเกินเกณฑ์ผมเน้นไปช่วงตุลาคมพฤศจิกายนในทางกรุงเทพมหานครของเราเอาไปตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเตรียมการรับมือหน้าฝนอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในส่วนของกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามีหน่วยที่ปฏิบัติงานร่วมกับกรุงเทพมหานครก็คือหน่วยเบสเนี่ยนะครับ เบสคือ Bangkok Emergency Service Team นี่นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจของทุกหน่วยงานนะครับ ทางสำนักการระบายน้ำ
อืม
สำนักการโยธา สำนักงานเขต หรือแม้แต่หน่วยงานทางการแพทย์ หรือว่าการ
ครับ
แก้ไขปัญหาอุบัติภัยนะครับ เราปฏิบัติงานโดยมีปณิธานร่วมกันว่าต้องร่วมมือแก้ไขเยียวยาแก้ไขปัญหากับประชาชนพึงพอใจทุกสภาพปัญหาให้ได้ผลอย่าง
ครับ
อย่างรวดเร็วทันใจครับ
ครับหน่วยเบสมีทั้งกลางแล้วก็อยู่ที่สำนักงานเขตด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ทั้งสำนักที่ที่กองงานช่างกลเองก็มีหน่วยเบสของสำนักงานเขต
ครับ
ก็มีหน่วยหน่วยเบส ของทุกสำนักมีหน่วยเบสหมดครับ
ครับในหน้าฝนเตรียมรับมือเพิ่มขึ้นอย่างไรไหมครับจากเดิมที่เคยปฏิบัติหน้าที่
ครับ ก็จากเดิมที่เคยปฏิบัติหน้าที่นะครับ โดยทั่วไปกองงานช่างกลเราเนี่ย ก็ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวพันกับหน่วยงานของกทมทุกหน่วยงานอยู่แล้ว คือการซ่อม
ครับ
เครื่องจักรกลยานพาหนะให้ใช้ได้ ซ่อมให้เสร็จเร็วแล้วก็ดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็เรายังต้อง
อืม
บริการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ เราได้ได้เตรียมนอกจากเบสเรา หรือว่ากองงานช่างกลเราจะปฏิบัติงาน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีหนึ่งทีม นะครับ ในในหน้าฝนเนี่ยปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเรายังเพิ่มเป็นอีกถึง สี่ ทีม
ครับ
นะครับ เพื่อปฏิบัติงานในภารกิจที่ต้องการแก้ไขในช่วงของ ของฤดูฝนนะครับสี่ทีมที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะมีมีเจ้าหน้าที่ทีมละห้าคนรวมแล้วยี่สิบคนแล้วก็ยังมีเครื่องจักรกล
ครับ
ยานพาหนะที่ที่เกี่ยวข้องนะครับมีทั้งเครื่องมือ รถซ่อมเคลื่อนที่เร็ว
ครับ
รถลากจูงนะครับตั้งแต่ที่เรียกว่ารถสไลด์เนี่ยนะครับขนาดตั้งแต่สองตันสิบตันสิบห้าตันยี่สิบสามสิบตัน
ครับ อืม
เพื่อแก้ไขทุกปัญหา
ครับ
รวมทั้งรถ รถยกแล้วก็เทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ที่สามารถที่จะ มีทั้งรถสิบล้อขนาดใหญ่รถเทรลเลอร์ลากจูงนี่นะครับห้าสิบตัน
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งอุปกรณ์อื่นๆถ้าเกิดว่าฝนตกน้ำท่วมนะครับเช่นเลื่อยยนต์นะครับเครื่องตัดถ่างนะครับเราก็สามารถที่จะบริการสนับสนุนภารกิจร่วมกับทุกหน่วยหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักการระบายน้ำและสำนักงานเขต
อืม ครับ ครับ ครับ
เราจะติดต่อประสานงานเป็นการภายใน
ครับ
เพื่อจะสนับสนุนภารกิจแก้ไขปัญหาให้ให้ตรงจุดตรงประเด็นได้ได้อย่างรวดเร็วครับ
เพราะ ครับ ผมขออนุญาตขยายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับผอ.ครับ สี่ทีมที่บอกมีห้าคน อ่า มีเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบ คน
ครับ
จะแบ่งกันปฏิบัติหน้าที่ยังไงครับ
เออปกติแล้วเราจะ standby ที่กองโรงงานช่างกลเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อในในช่วงนี้เนี่ยเราเพิ่มการ standby คือคือเราจะมีสี่ทีมถ้าเกิดปัญหาพร้อมกันนะครับทั้งสี่จุดเนี่ยนะครับเราก็จะ
ครับ
เราปฏิบัติการในลักษณะที่เรียกว่าเป็นเป็น single command
อืม
นะครับบริหารงานตามสถานการณ์
ครับ
นะครับเกิดปัญหาตรงจุดไหนได้รับการร้องขอเพราะเรายังมีงานในหน้าที่ภารกิจหลักของเราคือบริการงานซ่อม
ครับ
นะฮะในกรณีรถกทมเสียเราก็ต้องไปลากจูงภาย
อ่า
ภายในเวลาที่เขาติดต่อมาเพื่อให้ให้ได้ผลดี
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เราจึง standby แล้วประสานงานเรามีเครือข่ายวิทยุสื่อสารของสำนักการระบายน้ำ
ครับ
เครือข่ายวิทยุสื่อสารของอมรินทร์คือกรุงเทพมหานคร
ครับ
รวมทั้งของบกศูนย์สองเครือข่ายตำรวจ
อ๋อ
นะครับเขาก็จะติดต่อเรามา
ครับ
แล้วเราก็จะ จะจัดคิวงานนะฮะในกรณีที่ภารกิจอย่างน้อยเราจะมีหนึ่งหน่วย standby ที่กองงานช่างกล
ครับ
ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าภารกิจอย่างสามหน่วยเนี่ยเราแบบช่วยน้ำท่วมนะครับบางเวลาเราก็ออกไปจัดไปหนึ่งหน่วยสองหน่วยนะครับนะไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับไปช่วยเข็นรถที่จอดตายบนท้องถนนซ่อม
อืม ครับ
นะครับลากจูงเข้ามาซ่อมถ้ากรณีที่รถที่มีประกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องรอประกันก่อน
ครับ
นะเราก็จะเอาให้พ้นกีดขวางเส้นทางจราจร นะครับเพราะว่าบางบางครั้งบางทีในกองงานช่างกลเราก็มีจิตอาสาที่จะไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ
ในการที่จะแก้ไขปัญหาบรรเทาปัญหาแต่ว่าเนื่องจากประชาชนบางครั้งก็ก็ไม่สะดวกที่เนื่องจากว่าเขาต้องรอประกันหรืออะไรประมาณนั้น
ครับ อืม ครับ ผอ.
นะฮะเขา
ครับสี่ทีม สี่ทีม standby พร้อมกันในทุกๆวันถูกไหมครับ
ทุกวันครับในช่วงหน้าฝนนี้นะครับไปถึงเดือนเดือนเดือนพฤศจิกาเลยครับ
ไปถึงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป หมายความว่าก็แยกทำตามภารกิจ เอ๊ะ แตกต่างจากหน่วยเบสที่อยู่ตามเขตยังไงครับ
ครับก็หน่วยเบสที่อยู่ตามเขตเนี่ยนะครับเขาเขาต้องไปปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเขตโดยตรงเช่นการไปตัดต้นไม้การไปช่วยเหลือปัญหาน้ำท่วมในซอย นะครับซึ่งซึ่งทางทางเขตเขาก็มีเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานเฉพาะด้านของเขาอยู่แล้วหรือทางสำนักการระบายน้ำเองเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ปฏิบัติงานกันอยู่แล้วนะครับงานท่อหน่วยเบสงานท่อหน่วยเบสของกองเครื่องจักรกลสำนักการระบายน้ำที่ไปซ่อมเครื่องสูบน้ำเขาก็แบ่งหน้าที่ของเราของเขาไปแต่เราจะไปสนับสนุนบางครั้งบางทีเนี่ยเราเห็นปัญหาของที่เราต้องแก้ปัญหาประชาชนร่วมกันเช่นท่อระบายน้ำอุดตันมีขยะอยู่เนี่ยช่างของเราก็จะช่วยช่วยเก็บขยะหน้าตะแกรงช่องรับน้ำฝนได้ด้วยครับ
อ๋อ ครับ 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 อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอื่นที่ต้องการสนับสนุนเครื่องจักรเนี่ยเราจะมีรถ
อ๋อ
อย่างที่บอกนะรถรถหน่วยเคลื่อนที่เร็วแล้วก็รถรถสไลด์เนี่ยเราก็จะเข้าไปปฏิบัติงานประจำจุดในพื้นที่ที่
ครับ ครับ
ที่หน่วยงานต้องการได้ทันทีครับ
ครับไล่เรียงกันต่อลักษณะงานที่หน่วยเบสกองกลางเนี่ยนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้มีอะไรที่เป็นภารกิจในหน้าฝนบ้างครับอย่างแรก
ครับในหน้าฝนเนี่ยนะฮะภารกิจหลักๆของเราเนี่ยนะฮะก็คือติดตามการซ่อม
ครับ
เครื่อง นะครับในเฉพาะโดยเฉพาะรถที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานด้านน้ำท่วมของสำนักงานเขตต่างๆนะครับเช่นรถรถดูดล้างท่อ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ รถที่ใช้ในการปฏิบัติงานสนาม
ครับ
เช่นสำนักการระบายน้ำอาจจะต้องใช้รถตักหน้าขุดหลังในการที่จะไปไปเปิดทางระบายน้ำช่วงไหน
ครับ
ทำการก่อสร้างปรับปรุง ท่อระบายน้ำหรือว่าต้องต้องวางกระสอบนะครับเราก็จะไปสนับสนุนถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราต้องเร่งรัดการซ่อมให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
ครับ
ส่วนภารกิจเสริมของเราคือเป็นหน่วยเบสช่างกลเนี่ยเราจะวางมือจากงานซ่อมที่ไม่เร่งด่วนนะครับ
อ๋อ
ในกรณีที่มีปัญหาเนี่ยออกไปชาร์จหน้างานในทันทีร่วมกับ
ครับ
สำนักการระบายน้ำหรือว่าสำนักงานเขตที่ประสานมาหรือแม้แต่ตำรวจจราจรนะครับที่ประสานมาว่ามีรถเสียหรือขสมกเนี่ยบางครั้งรถเมล์เขาตายอยู่นะครับเบรกติดตายเราก็จะไปแก้ไข
ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ดำเนินการโดยโดยประสานงานร่วมกันกับทุกหน่วยงานนะครับ
ของ ถ้า ถ้าเกิดถ้าเกิดรถเสียรถมีปัญหารถใหญ่รถเล็กมีไปลากหรือไปทำไปซ่อมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะช่องทางประสานงานเนี่ย มาจากทุกช่องทางนะฮะบางทีมาจากทางไลน์บ้าง
ครับ
ทางโทรศัพท์หรือทางวิทยุสื่อสารของในเครือข่ายได้เนี่ยนะ
อ่า ครับ
เราจึงต้องจัดลำดับจัดคิวความสำคัญ
ครับ
โดยทั่วไปนี่นะครับเราจะรับแจ้งโดยประสานกับหนึ่งห้าห้าห้า
ครับ
ซึ่งปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพบว่าบางครั้งซ้ำซ้อนกันเราก็ไม่อยากที่จะซ้ำซ้อนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องรบกวนประชาชนนะครับหรือว่าผู้ที่ประสบเหตุหรือว่าหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่นะครับควรจะแจ้ง
ครับ
เรานะครับที่หนึ่งห้าห้าหน่วยงานเดียวเพราะว่าเบสหนึ่งห้าห้าเนี่ยเป็นหน่วยงานของกทมอยู่แล้วเราจะประสานงานกันโดยตรงเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะซ้ำซ้อนกันเราจะได้ไม่เสีย
อ๋อ ครับ
กำลังในการที่ไปชาร์จแล้วก็ปัญหาอาจจะแก้ไขแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ สรุปเตรียมความพร้อมนะครับในช่วงหน้าฝน
ครับยืนยันครับว่าว่าช่างกลเพื่อคนกทมเนี่ยเรามีความพร้อม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
การน้ำท่วมหรือว่าถ้าเกิดว่ามีมีพายุนะครับป้ายล้มเนี่ยมาปั๊บเนี่ยเราก็มีเครื่องจักรกลแล้วก็
ครับ อืม
เจ้าที่พร้อมที่จะสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานเพื่อบรรเทาปัญหาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ
ครับ สรุปสุดท้ายอีกครั้งให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่สั้นๆหน่อยครับเชิญครับผอ.ครับ
ครับก็ขอให้ประชาชนคนกรุงเทพนะครับมีปัญหาเรื่องใดเนี่ยครับติดต่อหน่วยเบส ของกทมนะครับหน่วยเบสของกทมเราหลากหลายภารกิจนะครับที่หมายเลขเดียวครับหนึ่งห้าห้าห้านะครับเราที่หน่วยเบสเนี่ยของกทมเนี่ยนะครับหรือสายด่วนกทมเนี่ยเขาจะประสานไปยังทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักการโยธาสำนักการระบายน้ำหรือแม้แต่หน่วยงานบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข
อ๋อครับ
นะครับถ้าเกิดว่าหรือว่าเป็นการกู้ภัยอย่างเช่นมีงูเข้าบ้านท่านอะไรเงี้ยเบสหนึ่งห้าห้าเป็นเบอร์ที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาความเดือดร้อนของคนกรุงเทพโดยเฉพาะงานเครื่องกลนะครับเรายืนยันว่าเราพร้อมที่จะบริการประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่มาให้ความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานคร มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วสำหรับรับมือหน้าฝน ขอบพระคุณครับผู้อำนวยการกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานครนะครับ คุณเจนวราหะ ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็คือเสียงของผอ.นะครับ ก็ออกมายืนยันนะครับ แล้วก็มาแจกแจงความพร้อมของหน่วยเบสนะครับ หรือว่าโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานคร มีอุปกรณ์อะไรที่ไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพบ้างนะครับ เรื่องของรถเสียนะครับ ต้นไม้ล้ม ท่อระบายน้ำอุดตันอะไร หน่วยเบสเหล่านี้จะลงไปช่วยท่าน แล้วก็ที่สำคัญที่ผอ.เน้นย้ำก็คือเบอร์โทรนะครับ โทรมาที่เบอร์หลักเบอร์เดียวก็คือ หนึ่งห้าห้าห้า นะครับ จำกันไว้เบอร์นี้ หนึ่งห้าห้าห้า มีปัญหาอะไรในช่วงน้ำท่วมโทรมาหากันได้นะครับ แล้วก็ จะมีทีมงานเข้าไปแก้ไขนะครับ วันนี้หมดเวลานะครับ ต้องลากันไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง แห่งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมกันให้ดีรับมือหน้าฝนนะครับ โดยการที่จะเตรียมความพร้อมของตัวเอง แล้วก็สภาพรถด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ คุณผู้ชมสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องขยะนะครับ ขอวอนเลยครับให้ช่วยกันนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปลอกที่ท่อระบายน้ำก็ยังคงมีอยู่นะครับ ที่หน้าตะแกรงระบายน้ำช่วยกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ ช่วงนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ